การนั่งสมาธิ ฝึกจิตของเราให้มี ความสงบ เป็นสิ่งที่ สำคัญในการ ฟัง ธรรมะ เมื่อเรานั้น ฟังธรรมะ ในสถานที่ ที่เหมาะสม ที่มีความ สงบ ก็ยังจะจิตใจของเรานั้นสงบ ได้ง่ายขึ้น เพราะธรรมชาติ ของจิต ที่เป็นธาตุรู้เนี่ย สภาวะที่รับรู้ในอารมณ์ ก็คือจิต แต่ถ้าจิตที่ไม่ได้ฝึก เมื่อรับรู้ในอารมณ์ทั้งหลาย จิตก็จะ ปรุงแต่งไปต่างๆนานา สติของเราไม่รู้เท่าทัน ในอารมณ์ที่มาปรุงแต่งจิตนั่น ก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา กระบวนการของความทุกข์ ที่เกิดขึ้นในใจ ที่เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ธรรมอาศัยกันแล้ว เกิดขึ้น อันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็น พระศาสดาองค์แรก ของโลกที่ทรง ค้นพบ ธรรมที่มีความ ละเอียดสุขุมมาก แม้พระพุทธเจ้าพระองค์จะมาตรัสรู้หรือยังไม่มาก็ตาม ธรรมชาติ ที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นนี่ก็มีอยู่แล้ว แต่เมื่อพระองค์ทรงค้นพบแล้ว ก็ทรงมาจำแนกแจกแจงมาแสดงธรรมเอาไว้ ให้พวกเรานั้นได้ศึกษา แม้ว่าร่างกายของพระองค์นั้นจะเสด็จ ดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว แต่ในด้านของธรรมะ พระองค์ก็ตรัสว่า บุคคลใดเห็นธรรม บุคคลนั้นเห็นเราตถาคต ฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อยู่ที่พระธรรม ถ้าเราเรียนรู้ในเรื่อง ของการปฏิบัติ อยู่ในชาตินี้อยู่ในปัจจุบันนี้ ถ้าจิตของเรานั้น มีสติ มีสมาธิที่ตั้งมั่น เราก็จะเห็นธรรมะได้ เพราะธรรมะมีอยู่แล้ว รอบๆตัวเรานี่ หรือ ร่างกายนี่ก็เป็นธรรมะ อยู่แล้ว คือมีสภาวะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพียงแต่ว่าเรานั้น ต้องมา เรียนรู้ ให้เข้าใจ เมื่อเรามาฝึกสติให้อยู่ในปัจจุบัน ตัวสติหรือตัวสัมปชัญญะความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว ทั่วพร้อม ก็เป็นธรรมอันหนึ่งเป็นธรรมฝ่ายของกุศลเหมือนกัน เกิดขึ้นที่ใจ เราจะมองไปที่ใจของเราจะเห็นได้ว่า ใจตรงนี้ คิดดี คิดไม่ดีมีทั้งสองอย่าง คิดไม่ดีก็เป็นจิตตสังขารหรือสังขารฝ่าย อกุศลที่มา ปรุงแต่ง จิตใจ ส่วนตัวจิตใจมันไม่มีความสงบพอก็จะวิ่งไปตามความ ปรุงแต่ง ของสังขารนั้น แล้วก็สำคัญว่าสิ่งที่มาปรุงแต่งหรือความคิดที่ไม่ดี หรือความคิดดีก็ตามก็เป็นความคิดของเรา จิตนี้ก็เป็นเรา ที่รับรู้ นี่ว่าจิตของเรามันหลงไปแล้ว จิตของเรา มันหลงไป ในอารมณ์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเรามาตาม รู้จิตของเราผู้ใด มารู้มาเห็นจิตของเรานั้นตามความเป็นจริง ก็จะพ้นจากบ่วงของมาร คือความทุกข์นั่นเอง อย่างการปฏิบัติในระหว่างวันในชีวิตประจำวันของเรานี่ นะในชีวิตประจำวันของเรา เราควรจะดำเนินอย่างไร ให้เรานั้นมีสติควบคู่ไปกับการดำรงชีวิตของเราไปด้วย จะทำการงานอะไรก็ตาม พยายามฝึกสติ ยิ่งมีสติมากๆขึ้นก็ยิ่งใกล้พระพุทธเจ้า มากขึ้นเท่านั้น ส่วนสมาธินี่ ถ้ามีมากเกินไปจิตก็จะมีความสุขไปในสมาธิ อาจจะไม่สนใจในการพิจารณาให้เกิดปัญญาก็ได้ แต่ต้องเข้าใจความหมายก่อนว่าสมาธิที่สูงอย่างที่พวกฤาษี สมัย พุทธกาลเขาดำเนินกันนั่นอันนั้นสมาธิที่ลึกซึ้ง ยังไม่เกิดปัญญา เช่นอาจารย์ของพระพุทธเจ้าของเราท่านอาราธดาบส อุทกดาบส มีสมาธิลึกซึ้งมาก มีความสุขอย่างละเอียดอยู่ในสมาธิ แต่ยังไม่ใช่พระนิพพาน ถ้าอาจารย์ทั้งสองนี้ได้พบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าแนะนำไม่นานก็จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ได้โดยไม่ยาก อันนั้นหมายถึงสมาธิที่ลึกซึ้งมาก แต่พวกเรานักปฏิบัติบางทีจิตสงบมีสมาธิขึ้นมา มีปีติมีความสุข ก็กลัวว่า ก็มีความรู้สึก มีความกลัว ว่าจิตของเราจะติดสมาธิซะแล้ว ไม่อยากจะอยู่ในสมาธินั้นนานๆ เพราะเข้าใจว่าการรู้ธรรมนั้น รู้ในปัจจุบันเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ในปัจจุบัน อันนี้ตาม ตำราเป็นอย่างนั้น คืออ่านศึกษา ตามตำรับตำรา แต่ไม่เข้าใจในความหมายที่แท้จริง การปฏิบัติต้องอาศัย ทั้งศีลสมาธิปัญญาไปพร้อมๆกัน อย่างพวกเรานั่งอยู่นี่ก็มีศีล พยายามกำหนดสติรู้ลมหายใจเข้าออก ในบางครั้ง การฟังธรรมะอาจจะไม่เข้าใจ แต่สติสมาธิตั้งมั่นแล้วรู้ลมหายใจเข้าออกได้เป็นอย่างดี เมื่ออาตมาเทศจบแล้วก็ไม่รู้ว่าเทศเรื่องอะไร ไม่ต้องไปสงสัย เพราะตัวธรรมะที่เราได้ฝึกนั้นมีอยู่แล้ว ที่จะพูดไปก็พูดให้เรามีสติมีสมาธิมีปัญญา สติของเราก็ตั้งมั่นดีจนไม่ได้ยินเสียงธรรมะหรือได้ยินก็ไม่มีความหมาย เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อันนั้นแหละเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า ให้เรารู้เห็นอย่างแจ่มแจ้งให้จิตของเรามั่นคง เห็นความเกิดดับ อย่างนี้อยู่เสมอๆ จนวันหนึ่งนั้นความรู้นี้มันก็เด่นชัดขึ้น เห็นสรรพสิ่งในโลกมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มีความรู้แต่ไม่ใช่ความคิด ว่าปัญญา วิปัสสนา ภาวนามยปัญญาหรือภาวนาปัญญาที่เกิดขึ้นจากการ ภาวนาการทำจิตของเราให้เจริญนั่น เป็นความรู้ไม่ใช่ความคิด ในเบื้องแรกก็เป็นปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟัง นำมาคิดพิจารณา ไตร่ตรอง ก็เข้าใจได้ระดับหนึ่ง ต่อมานั้น ปัญญาที่แท้จริง ก็เกิดขึ้นมา มีความรู้ชัดอยู่ในใจ เช่นใน โลกทุกวันนี้ มีความเปลี่ยนแปลง มีภัยอันตรายมี ภัยทั้งหลายเกิดขึ้นมากมายมีคน เจ็บ มีคนตายก็มาก ถ้าเรานั่น มีจิตใจที่ดีงามคือมีเมตตา ปรารถนา ให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุข อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จิตใจของเราต้องมีเมตตาเป็นพื้นฐาน ของการ ภาวนา ศีลของเราจะตั้งมั่นได้ดีด้วยจิตของเรานั้นมีเมตตาพรหมวิหาร อยู่เสมอ เห็นได้ว่าประชาชนชาวไทยนั้น พื้นฐานจิตใจมีความเมตตา เป็นพื้นฐานของจิต แม้ว่าเพื่อน ร่วมประเทศของเรา หรือที่ที่ใดๆในโลกนี้ คนในโลก มีความทุกข์เกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทย หรือประเทศต่างๆก็ตาม จิตใจของประชาชนคนไทยนั่น มีความเมตตา มีความกรุณา คิดช่วยเหลือ ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายให้มนุษย์ทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ เมื่อเกิดมีภัยพิบัติ หรือเกิดมีเหตุการณ์ ความทุกข์ เกิดขึ้นกับประชาชนคนไทย นะ คนทั่วๆไป นะทุกประเทศ ในโลกนี้ ก็ต่างมาช่วยกันค้นขวาย ช่วยเหลือโดยไม่ คิดเงินสินจ้างรางวัล เรียกว่าผู้ให้ย่อมได้รับ ผู้ที่มีเมตตากรุณาอยู่เสมอนั่น ย่อมได้รับความเมตตากรุณาจากคนอื่นเหมือนกัน คือทำกรรมที่ดี ทั้งทางกายวาจาแล้วก็ใจ เมื่อเกิดมีความทุกข์ความยากลำบาก เราก็ช่วยเหลือกัน ก็มีกรุณา เพราะคนอื่นเขาทุกข์มากกว่าเรา กำลังมีความลำบาก ในชีวิตในการดำรงชีวิต เช่นคณะเด็กพร้อมกับโค้ชที่ติดอยู่ที่ถ้ำ พวกเราชาวไทย ก็ช่วยเหลือกัน มีความ เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ คนในต่างประเทศเห็นน้ำจิตน้ำใจของคนไทยของเราในทุ่มเทอย่างนี้ เขาก็เกิดความรู้สึกอยากจะช่วย อยากจะพยายาม มาช่วยเหลือมีกรุณา นี่นับว่า จิตใจของคนเรานั่น ในประเทศไทยถูกหล่อหลอมมาด้วยธรรมะ ขั้นพื้นฐาน คือขั้นของศีลธรรมนี้เป็นอย่างดี อันนี้พูดถึงคนส่วนใหญ่ ก็มีบ้างที่บางส่วนที่ยังมี อคติยังมีแนวคิด ที่เป็นไปในทาง ติดลบมากก็มีเหมือนกัน อันนั้นก็ช่างเถอะเป็นธรรมดา เพราะขนาดจิตของเราดวงเดียวนี้ บางทีก็คิดดีก็มี บางทีคิดไปทางไม่ดีก็มี อันนี้เขาเรียกว่า สังขาร คิดดีก็เป็น สังขารฝ่ายดี คิดไม่ดีก็เป็นสังขารฝ่ายไม่ดี ที่มาปรุงแต่งจิตใจ เราต้องเข้าใจก่อนว่าความคิดนี้ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ความคิดของเรา ถ้าจิตของเรานั้น มันมีความหลงแล้ว จะเข้าใจว่าความคิด ดีหรือไม่ดีนั้นเป็นของเราทั้งหมด เมื่อเรานั้นต้องการเป็นคนดี เมื่อความคิดที่ดีเกิดขึ้นก็สบาย ความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราก็ไม่ชอบ ไม่อยากให้เกิด นี่เรียกว่าเป็น ตัณหา อยากจะให้จิตของเรามีแต่ความคิดดีๆอย่างเดียว อันนี้เป็นความอยาก ไอ้ตัวความอยากนี้แหละมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ขึ้นมาได้ เพราะความคิดไม่ดีเกิดขึ้นเราก็มีความร้อนใจ กลัว มีความ กลัว มีความกลัวว่า จิตของเรามันจะตกนรก เพราะความคิดอกุศล แต่เมื่อเรานั่นฝึกจิตไปบ่อยๆเข้ามีสติสมาธิ ตั้งมั่นดีแล้ว ก็จะรู้ว่าเราก็ปล่อยความคิดทั้งหลายไปตามธรรมชาติ คิดดีก็รู้จักเราก็พูดเราก็ทำคิดไม่ดีเราก็รู้จักเราก็ไม่พูดเราก็ไม่ทำ แล้วก็พยายามอย่าให้เกิดขึ้นมาก พยายามละ สิ่งที่ดีความคิดดีกับพยายามบำเพ็ญ นี่จิตของมนุษย์เรามันก็มีความคิดอย่างนี้อยู่เสมอ แม้แต่ว่าเด็ก13คนนั่น พร้อมกับโครสที่ติดอยู่ในถ้ำ ทุกคนจะช่วยเหลือกัน ทั้งคนไทย คนต่างประเทศ แต่ก็มีบางคนที่มีความคิดที่ไม่ดี นี่ก็เป็นธรรมดา เป็นอย่างนั้น นี่จิตที่มีเมตตากรุณานี่สำคัญ ถ้าเราช่วยเหลือกันออกมาได้จากคนที่มีความทุกข์ ทั้งหลายจิตก็มีความอิ่มใจสุขใจ ปรารถนา ให้ทุกชีวิตนั้นรอดปลอดภัย เมื่อรอดปลอดภัยมาแล้วก็ดีใจก็เรียกว่าเป็นมุทิตาจิต ซึ่งมุทิตาจิตจิตที่มี ความยินดีอนุโมทนากับความดีของคนอื่นนั้นทำได้ยากมาก เพราะธรรมชาติของกิเลสก็คือความอิจฉาริษยานั้นมันมีมาก มีอยู่ในจิตใจของคนเรานี่ เพื่อนร่วมงานของเราที่รักกันดีๆในบางครั้งเขาดีกับเราเราก็อาจจะทำใจยาก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องฝึกฝนอบรม จิตของเรา พอยินดีพออนุโมทนา อยู่เสมอ เมื่อเรามารวมกันมาทำความดีกันในวันนี้ เราก็อนุโมทนาซึ่งกันและกันที่พวกเรานั่น มีทานมีศีล มีการภาวนามาฟังธรรมะ หรือเมื่อพวกเรานั้น มีจิตใจเมตตากรุณาแล้ว ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คนละเล็กคนละน้อยตามกำลังสติตามกำลังปัญญา เห็นได้ว่า เด็กอายุยังน้อย อยู่ตามต่างจังหวัดก็จะไปเที่ยวที่ไหนเขาก็ต้องไป ตามถ้ำ นะ ตามสถานที่ท่องเที่ยวในละแวกบ้านนั้นน่ะ ภัยอันตรายธรรมชาติทุกวันนี้ มันก็มีมากขึ้นมา พวกเราก็ต้องปรารถนาให้เขานั้นพ้นจาก ความทุกข์คือมีเมตตากรุณาคิดช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นพื้นฐานของจิตใจ แต่ในบางครั้ง เหตุการณ์ทั้งหลายมันเกิดขึ้นเกินความสามารถของเราก็มี ที่จะช่วยได้อันนั้นถึงจะค่อยวาง อุเบกขา หรือผู้ที่เขาทำผิดพลาดไปแล้วเราก็ไม่ซ้ำเติม ในความผิดพลาดของเขา พร้อม มีความพร้อมที่จะให้กำลังใจ ให้เขากลับมายืนขึ้นมาสู้ในชีวิตขึ้นมาใหม่ เหมือนอาจารย์ที่มีนักเรียน ที่มีความเกเร แต่อาจารย์นั้นก็พยายาม สอนพยายามบอก จนนักเรียนที่มีความเกเรไม่สนใจในการศึกษาเล่าเรียน กับชีวิตกับความตั้งใจใหม่ที่ดีจนประสบความสำเร็จในชีวิตขึ้นมาได้ เห็นได้ว่าพ่อแม่นี้ แม้ว่า ลูกหลาน จะทำผิดอย่างไรก็ตามก็ยังมีความตั้งใจ ที่จะให้อภัย ที่จะบอกสอน ให้เราก็พยายามมองสัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายอยู่ในโลกเป็นแบบนี้เหมือนกัน ฉะนั้นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจึงเป็นพรหมวิหารที่สำคัญ ที่จะทำให้พวกเรานั้นรักษาจิตใจของเราได้ เป็นอย่างดีทำให้สติสมาธิตั้งมั่นปัญญาเกิด เรียนรู้ในชีวิตประจำวันของเรา ให้เข้าใจหลักของธรรม ในระหว่างวันให้มีสติ กันมากๆ พวกเรานั้นก็จะได้รู้ธรรมเห็นธรรมเห็นความจริง ของธรรมชาติซึ่งอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น เมื่อเราได้รู้ได้เห็นอย่างนี้ก็จะเห็นพระพุทธเจ้า ในปัจจุบันในชาตินี้เจริญพร